หนุ่ม กรรชัยหลุดเรื่องความสัมพันธ์นายใบเฟิร์นใช้คำนี้เลยแบบเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆนั้นโบกพู่เชียร์หนักมากอีกคู่เลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนาย ณภัทรและใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ซึ่งล่าสุดฝั่งสาวใบเฟิร์นนั้นได้โผล่ไปร่วมรายการของค่ายดัง GMMTV ในซีรีส์เรื่อง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม รีเมคซีรีส์ฮิตจากเกาหลีอย่าง My ID is Gangnam Beauty คู่กับพระเอกขวัญใจสาววายอย่างวิน เมธาวิน ซึ่งแค่ภาพจากงานเปิดตัวก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยแห่กันจิ้นซะแล้วล่ะค่ะ จนเป็นประเด็นว่าเกิดศึกคู่จิ้นระหว่างนายใบเฟิร์น vs วินใบเฟิร์นขึ้นหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านพิธีกรดังอย่างหนุ่ม กรรชัยนั้น ซึ่งก็เป็นหัวหน้าแก๊งของหนุ่มๆสุดหล่อในวงการบันเทิง ซึ่งในแก๊งนั้นก็มีทั้งนายและวินอยู่รวมในนั้นด้วย ก็ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่เอาไว้ว่า วินก็เป็นลูกชาย นายก็เป็นลูกชายคนโต แล้ววินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไง หลังจากนั้นหนุ่ม กรรชัยก็บอกว่ามันหลุดปาก ด้านรถเมล์ก็บอกว่าแต่คู่นี้แฟนคลับเขาเชียร์กันมานานแล้วนะ ทำเอาหนุ่ม กรรชัยนั้นลั่นออกมาเลยว่าก็แล้วจะรออะไรก็เฮสิ แต่รอทั้งคู่นั้นออกมาพูดเองน่าจะดีกว่า แต่ผมอยากให้ทั้งคู่นั้นเป็นแบบนั้น ซึ่งงานนี้จุดประเด็นใหม่ขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ ชาวเน็ตนี่แห่คอมเมนต์เช่น เอ๊ะยังไงนะพ่อ ถ้าจริงนี้รออกหัก เอ้ยรอเฮเลยนะคะ ถ้าจริงคือเกียมกรี๊ดมาก เฮ้ยจริงไหม ถ้าจริงดีใจมาก ข่าวใส่ไข่คือข่าวจริงทุกเรื่อง เตรียมเฮรอเลยจ้าหมูเฮา ชาวชอบกินเผือก ถ้าออกจากปากพ่อหนุ่ม กรรชัยคือเรื่องจริง ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นต้น ยังไงก็รอให้ทั้งคู่นั้นออกมาเคลียร์ออกมาแจ้งน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ